มนุษย์นาคาตอนจบ จากชุดนวนิยายล่องไพร โดยน้อยอินทนนท์ จริงอย่างที่พ่อเฒ่าว่า บริเวณป่าที่เราผ่านในวันต่อมา แม้จะโปร่งล่างก็ทึบบนเสียจนแทบมองอะไรไม่เห็น ถึงกระนั้นมันก็ไม่ถึงกับมืดเหมือนเข้าถ้ำเอาทีเดียว ประเดี๋ยวเมฆหมอกที่ลอยไปเหนือหลังคาป่าสีเขียว อาจจะทำให้เราต้องใช้ไฟฉายช่วยในการเดินทาง ประเดี๋ยวมันก็สว่างสลัวสลัวราวกับตอนรุ่งอรุณพอที่เราจะมางุมมางาหราไปได้ เดินเดินไปบางคราวเราก็ผ่านที่ลุ่มซึ่งปกคลุมไปด้วยใบไม้เน่าทับถมกันมานานไม่รู้ว่ากี่สิบปีหรือกี่ร้อยปี ก้าวออกไปแต่ละทีนั้นลึกถึงเขา แสงไฟฉายต้องเห็ดและราต่างๆเป็นประกายแวววาว สุกเรืองราวกับแสงฟอสฟอรัสในทะเล บางคราวก็ขึ้นไปอยู่บนเนินสูงๆซึ่งสว่างพอที่จะแลเห็นไปได้ในระยะไกล ต้นไม้แต่ละต้นนั้นสูงเสียจนแหงนคอตั้งบ่า ตามคาคบไม้ สะพรั่งไปด้วยช่อไม้อากาศและสีประหลาดของตัวแมลงที่ตอมหึงอยู่ทั่วไป แต่ส่วนใหญ่ของการเดินทาง กระทำกันในสถานที่ไม่ต่างอะไรกับฝันร้ายในท่ามกลางดงใหญ่ที่สลัวรางเยือกเย็นและก็เงียบ นอกจากเสียงสวบสาบของฝีเท้าพวกเราที่เหยียบไปบนพื้นดินอันชื้นแฉะ และเสียงสัตว์เลื้อยคลานผ่านหน้าไป ตลอดจนเสียงของหยาดฝนที่ค้างใบไม้หยดลงมาต้องพื้นดินเป็นระยะระยะ มันเป็นป่าและการเดินทางอย่างที่ข้าพเจ้าไม่เคยประสบมาเลยในชีวิต เพราะฉะนั้น จึงอดคิดสรรเสริญความทรงจำของพ่อเฒ่าหัวหน้าบ้านเหโบมาไม่ได้ที่ยังสามารถพาเราไปได้ไม่หลงทางโดยอาศัยความสังเกตจากต้นไม้ และเครื่องหมายที่แกทำไว้เกือบยี่สิบปีมาแล้ว อย่างไรก็ดี สามวันของการเดินทางในลักษณะและสภาพนี้ ปฏิกิริยาของความตรากตรำลำบากที่ได้รับ ก็เริ่มปรากฏแก่ทุกคน พวกกะเหรี่ยงลูกหาบซึ่งเกือบจะไม่เป็นอันหลับอันนอน เพราะความเสียวสะดุ้งต่อภูมิประเทศอันแปลกประหลาด ก็เริ่มกระสับกระส่าย แม้ดอกเตอร์สมิธผู้ได้ชื่อว่าใจเย็นอารมณ์ดีและก็อดทนก็เริ่มบ่นและหงุดหงิดง่าย ในคืนนั้นเอง ขณะที่เราหยุดพักอยู่ข้างลำธารสายหนึ่ง และเราเข้าไปพบตะขาบตัวโต เกือบเท่าฝ่ามือยาวกว่าแขน นอนอยู่บนเตียงสนาม ความอดกลั้นของดอกเตอร์สมิธก็ดูเหมือนจะถึงที่สุด เราได้ยินเขาร้องเสียงแหลม พร้อมกับเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ครั้นแล้วดร.สมิธก็แล่นออกมาข้างนอกพร้อมด้วยตะขาบตัวนั้น สีหน้าของเขาซีด เสียงของเขาสั่น ในตาทั้งคู่ก็แดงก่ำเหมือนคนกำลังเป็นไข้ ดูดูนี่พวกเรา ว่าคนแก่พาฉันมาเจออะไร ทุกคืนไม่แมลงป่องโตเท่ากำปั้น ก็ตะขาบยักษ์อย่างนี้อยู่บนเตียง ทุกวันก็ได้ยินแต่เสียง ทุกคนทุกแห่งมืดมองไม่เห็นอะไร ถามคนแก่ที่นายบาบูน เมื่อไรเราจะออกไปพ้นจากป่านี่เสียที ข้าพเจ้าเห็นตะเกิลตีหน้าชอบกล หันไปพึมพำกับพ่อเฒ่าสักครู่หนึ่งก็หันกลับมา พ่อเฒ่าว่าตะขาบตัวนั้นน่ะเป็นลูกของมันนะนาย ก็เมื่อพ่อเฒ่ามากับพ่อของพ่อเฒ่านะเคยพบตัวโตกว่านั้นอีก พ่อเฒ่ายังว่าอีกว่ารู้ไปทำไม ว่าเมื่อไรจะออกจากป่า ถ้าไม่ตายวันหนึ่งข้างหน้าก็คงพ้นนะนาย ดร.สมิธฟังดังนั้นก็คราง โอ้ คนแก่อะไรพูดไม่เป็นคน ฟังเขาสิคุณศักดิ์ ท่านด้วยคุณรวง คนแก่จะพาเรามาตายในป่านี้นะเนี่ย ไมราได้ฟังก็ลุกขึ้นไปยืนอยู่ข้างสามี มองดูพวกเราด้วยสีหน้าซึ่งขอความเห็นใจ พลางหันไปพูดกับเขาด้วยเสียงปลอบโยนว่า ไปนอนเถอะค่ะทอม คนแก่เขาไม่มีอะไร เขาบอกแล้วว่าเราอ่ะจะพบอะไรในป่าเนี้ย ใจดีๆไว้ทอม อีกไม่กี่วันเราคงจะออกจากป่า แล้วก็พบนาคาซีเมียพวกนั้น ดร.สมิธถอนใจ ฉันเสียใจที่อ่อนแอไปไมรา คงไม่สบายเพราะอากาศในป่านี้เต็มที ไม่กลัวกระโซ่นรกสีเขียวในอเมริกาใต้ยังไม่อย่างนี้ ขอโทษทีคุณศักดิ์คุณเรืองคนแก่และนายบาบูน เขาเดินตามภรรยาเข้าไปในเต็นท์ ประมาณสักห้านาทีเศษไมราก็กลับออกมาที่กองไฟ และนั่งลงตรงหน้าพลางถอนใจ หลับไปแล้วทอมผู้น่าสงสาร ความกังวลว่าการเดินทางของเราจะล้มเหลว ทำให้ประสาทเขาไม่ดีมีไข้นิดหน่อย ฉันให้กินยาตื่นขึ้นก็คงจะหาย ดร.สมิธดูค่อยสบายขึ้นจริงในวันรุ่งขึ้น แต่เขาก็ไม่เป็นดร.สมิธคนเก่าอีกต่อไป เงียบขรึมและไม่ค่อยพูดค่อยจาตลอดการเดินทาง จนกระทั่งไมราเองก็แสดงความหนักใจ เพียงแต่ไม่พูดออกมาเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ขณะที่หยุดพักหุงหาอาหารกลางวันกัน หล่อนก็เลี่ยงมานั่งลงข้างข้าพเจ้า เอ่ยขึ้นด้วยเสียงอ่อนใจว่า คุณศักดิ์ คุณศักดิ์คงจะเข้าใจดีกว่าใครๆ ที่ทอมเขาเปลี่ยนไปอย่างนั้นน่ะ มันไม่ใช่เรื่องเจ้าป่าทำเขา อย่างคนแก่หรือพวกลูกหาบเข้าใจหรอกนะ มันประสาทของเขาเท่านั้นเอง นี่เมราฉันเข้าใจและก็เห็นใจคุณหมอ แต่ฉันก็เข้าใจนิสัยการเชื่อผีสางนางไม้และเจ้าป่าของพวกนั้นด้วยนะ มันช่วยไม่ได้เลยแต่ก็ไม่มีอันตรายอะไร ตราบใดที่ตะเกิลกับคุณเรืองและก็ฉันยังอยู่ พวกนี้จะไม่หนีหายหรือทิ้งเราไปไหน กะเหรี่ยงพวกนี้ไม่เหมือนกับชาวป่าในทวีปแอฟริกาหรืออเมริกาใต้หรอก ฉันขอบใจนะคุณศักดิ์ ในผู้ชายน้อยคนที่ฉันเคยไว้วางใจ นั่นอะไรกันนะคุณศักดิ์ เสียงร้องลั่นของดรสมิธและกะเหรี่ยงลูกหาบทั้งหลาย เป็นเหตุให้เรายุติการสนทนาไว้เพียงนี้ กระโดดลุกขึ้นยืนพลางหันหน้าไป ก็พอดีต้นไม้ขนาดสามกำต้นหนึ่งล้มคลืนลงมา ห่างออกไปทางขวามือไม่ถึงห้าก้าว กิ่งของมันหวิดศีรษะเราไปนิดเดียว พอเฒ่าหัวหน้าบ้านเพโบมาก็คว้ามือลูกสาวของแกกระโดดไปทางหนึ่ง ร้อยเอกเรืองยืนประทับปืนแต้แต่ไม่กล้ายิง ตะเกิลวิ่งเข้าไปฉุดมือดรสมิธซึ่งยืนตะลึงอยู่ข้างกองไฟที่กระจายตรงมาทางไมรากับข้าพเจ้า ตรงหน้าเราออกไปกะเหรี่ยงลูกหาบทั้งหลาย วิ่งสับสนอยู่ระหว่างขอนไม้ดำทะมึนสูงแค่เอว ซึ่งเคลื่อนไหวได้ ป่าทั้งป่าในบริเวณนั้น สั่นสะเทือนเหมือนหนึ่งเกิดแผ่นดินไหว เพียงแต่มันไม่ใช่ขอนไม้อย่างที่เราเข้าใจแต่แรก และไม่ใช่แผ่นดินไหวอย่างที่ข้าพเจ้าคิด ไมราสมิธกอดแขนข้าพเจ้าไว้แน่นด้วยความตะลึงพรึงเพริด และก็ลืมตัว ข้าพเจ้าฉายไฟกราดไปทางเสียงกิ่งไม้หักและต้นสักที่ถล่มลงมานั้นสั่นสะเทือนเหมือนจะล้มตามต้นแรกลงมา พิจารณาดูประกายมะเมื่อมของสิ่งที่เข้าใจว่าขอนไม้ ซึ่งบิดตัวเร่าๆอยู่ต่อหน้า ห่างออกไปไม่ถึงสิบเก้าก็ตอบว่า เร็วๆแมม พาคุณหมอลงไปทางโน้นก่อน ก่อนที่ต้นไม้เหล่านั้นจะล้มตามกันลงมาอีก นี่คุณศักดิ์บอกฉันก่อนว่าอะไรกันอะ งู งูซึ่งใหญ่กว่าที่ฉันหรือแหม่มและคุณหมออาจจะไม่เคยเห็นมาเลยในชีวิต ไมราสมิธไม่ได้พูดอะไรต่อไปอีก หล่อนพละจากข้าพเจ้าตรงไปที่สามีและก็ตาเกิล ภายในพริบตาต่อมา ทั้งสามคนก็วิ่งลับเนินข้างหลังไป ข้าพเจ้าเองยังคงถือไฟฉายจับอยู่ที่ศีรษะขนาดไหกระเทียมของอสรพิษตัวนั้น มองดูในตาอันทึบของมันก็เหมือนถูกสะกด พลางก้าวเข้าไปช้าๆร้องเรียกร้อยเอกเรืองซึ่งยืนถือปืนคู่มือของเขาอยู่ เล็งที่ก้านคอเลยคุณเรือง แล้วก็รีบหลบเข้าที่กำบังเลยนะ ระวังหางของมันด้วยล่ะ พูดเกือบไม่ทันขาดคำ เสียงระเบิดสนั่นก็ก้องไปทั้งป่า ภายในพริบตาต่อมานั้น เหตุการณ์หลายอย่างปรากฏขึ้นพร้อมๆกัน จนข้าพเจ้าสังเกตแทบไม่ทัน เหมือนกระสุนปืนของร้อยเอกเรืองนัดนั้น จะเข้าที่หมายของการระเบิดของมัน ทำให้เลือดกระจายเหม็นคาวคละคลุ้งไปทั่ว หัวอันใหญ่ที่ห้อยพับอยู่กับพื้นดิน หางอันยาวและมหึมาขนาดลำตาลของงูยักษ์ตัวนั้นก็ยังคงดิ้นสะบัดเต็มแรงอยู่อีกพักใหญ่ๆต้นไม้ขนาดเล็กถูกกวาดเตียนไป ต้นที่ใหญ่หน่อยก็สั่นสะเทือนเหมือนจะถอนรากถอนโคนลงเสียให้ได้ เสียงไม้หักโครมครามและเสียงพวกลูกหาบ ก็ร้องด้วยความตื่นตระหนกตกใจ เมื่อพวกของมันอีกคนหนึ่งถูกหางวัดกระเด็นไปหลายทอด ระคนปนกันไปอย่างน่าสยดสยอง แต่ภายในชั่วอึดใจทุกสิ่งทุกอย่างก็ยุติ มีแต่ซากอันปราศจากชีวิตของงูยักษ์ตัวนั้น กองอยู่เป็นภูเขาเหลากา ซากของป่าที่ยับเยิน และบรรดาลูกหาบที่รอดจากความแหลกลานไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทันใดที่เหตุการณ์สยองสงบลง ไมราสมิธก็ผลัดจากสามีของหล่อนปราดกลับมาที่เก่า เข้าไปเอากล้องถ่ายภาพยนตร์และไฟฉายขนาดใหญ่ออกมาตั้ง บันทึกภาพงูตัวนั้นไว้อย่างถี่ถ้วน พลางถอนใจ หันไปบอกกับสามีซึ่งตามมายืนอยู่ข้างๆว่า ตั้งแต่สำรวจแผ่นดินต่างๆมาน่ะเคยเห็นอย่างนี้บ้างไหมทอม No my dear นี่มันใหญ่เสียจนไม่รู้ว่าจะเทียบกับอะไรได้อะ ใหญ่กว่าอนาคอนดาในป่าเมสโตกรอสโซสักสิบเท่า ทำไมถึงไม่มีใครในพวกเราเห็นเมื่อหยุดพักก่อไฟ ก็นึกว่ามันเป็นขอนไม้ที่ล้มขวางทางอยู่ในห้างจนกระทั่งไฟร้อน ขอนไม้มันจึงดิ้นได้นะนาย เราจึงรู้ว่ามันไม่ใช่ขอนไม้ พ่อเฒ่าว่าคราวพ่อเฒ่ามากับพ่อของพ่อเฒ่านะเจองูใหญ่กว่านี้ยาวกว่านี้ด้วยซ้ำไปนาย โอ้ ฟังนายบาบูนพูดทีไรก็งงมาซะหลายพ่อเฒ่าเลย ดีละต่อไปจะได้ระวังกันหน่อย ไม่งั้นจะเจอแต่งู โดยไม่รู้ว่าพ่อเฒ่ากับตะเกิลจะหายไปไหน หีอย่าพูดอย่างนั้นสินาย ใจตะเกิลไม่สบายเลย นึกถึงคราวถูกงูใหญ่กลืนในถ้ำตอนนั้นน่ะตอนไปล่าไอ้งาดำขึ้นมาทีไรอุ้ยเสียวสันหลังทุกครั้งเลยนาย ดรสมิธพิจารณาดูหลังและก็ศีรษะของมันอยู่นาน ก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าเป็นงูอะไร เอ๊ะ ไม่ใช่งูเหลือมไม่ใช่อนาคอนดา เป็นงูอีกชนิด ลักษณะไม่บอกว่าจะมีพิษ แต่ถ้าถูกมันรัดแล้วก็ถึงช้างก็เห็นจะขาดกลาง งูตัวนั้นเป็นเหตุให้เราเพิ่มความระมัดระวังขอนไม้ที่จะข้ามทุกขอน และตอไม้ที่จะนั่งทุกตอตลอดการเดินทางต่อไป ในวันต่อมา เราพบเต่าขนาดเท่ากระด้งฝัดข้าวหลายตัว เดินยั่วเยี่ยอยู่ที่ก้นห้วยลึก และทากที่พ่อเฒ่าเคยเห็นแต่แรกนั้นก็เริ่มรบกวนหนัก แต่ละตัว ไม่ใช่ขนาดใหญ่เท่าปลิงควายหรือหัวแม่มือเท่านั้น หากลงได้เกาะเข้าที่ไหนภายในไม่ถึงอึดใจ แทบจะก้าวไม่ออกทีเดียว เพราะความเสียวจากแผลที่มันดูด และโลหิตที่เสียไป อย่างไรก็ดีภายหลังที่ไมราจ่ายยาซึ่งเตรียมมาให้ทาตัวกันทั่วทุกคน ปัญหานี้ก็หมดไป ในเช้าวันที่เจ็ดนั่นเองเมื่อตื่นนอน ทุกคนเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เมื่อแลเห็นแสงแดดส่องสว่างกว่าทุกวัน มันเป็นครั้งแรกในเจ็ดวันที่อยู่ในป่านั้น เรามองเห็นท้องฟ้าสีครามปรากฏอยู่ระหว่างยอดไม้ และฝนซึ่งเคยพรำตั้งแต่เช้าจนค่ำก็หยุดสนิท เป็นครั้งแรกที่เราจะมองไปทางทิศไหนก็รู้สึกว่ามีชีวิตชีวามากขึ้น เพราะเสียงนกที่ไพเราะและสีสันของผีเสื้อขนาดใหญ่บินว่อนอยู่ในอากาศ กลิ่นอันอับและชื้นของพื้นดินก็หายไป มีแต่กลิ่นดอกไม้ป่าหอมตลบอบอวน ดอกเตอร์สมิธปราดออกไปจากเต็นท์ของเขา กางแขนออกสูดอากาศตอนเช้าเข้าไปเต็มปอดพลางร้องว่า โอ้ยเรารอดแล้วไมรา จะพบพวกคาซิเมียหรือไม่พบไม่สำคัญแล้วล่ะ ขอให้ฉันได้เห็นแสงแดดอย่างเนี้ยได้ยินเสียงนกเสียงชะนีอย่างนี้ก็แล้วกัน เขาวิ่งขึ้นไปบนเนินเต้นอยู่กลางแสงแดดที่ส่องลงเป็นลำเหมือนกับเด็กๆหรือคนบ้าหันมาร้องถามภรรยาว่า มาดูอะไรนี่เนี่ยไมรา มาดูดอกไม้ประหลาดที่เธอไม่อาจจะดูได้ในโลกนี้อีก ก่อนที่เมราสมิธจะเข้าไปในเต็นท์เพื่อหยิบกล้องภาพยนตร์ตามความเคยชินของหล่อนและหวนกลับออกมา ดร.สมิธก็วิ่งออกหน้าลงสันเนินหายลับไปแล้ว ข้าพเจ้าไม่ได้สนใจในความเคลื่อนไหวของสามีภรรยาคู่นี้มากมายอะไรไปกว่าเห็นเป็นความตื่นเต้นยินดี ของผู้ที่ผ่านจากการใช้ชีวิตอันแสนวิบากอยู่ในป่าทึบออกมาสู่แสงสว่างของโลกภายนอก และกำลังหันไปบอกกับร้อยเอกเรืองเช่นนั้น ก็พอดีได้ยินเสียงปืนลั่นขึ้นหนึ่งนัด เสียงดร.สมิธร้องเสียงแหลมด้วยความตกใจ ต่อมาก็เสียงไมราตะโกนเรียกข้าพเจ้าช่วยด้วยคุณศักดิ์เร็วคุณบอกกำลังจะตายแล้วคุณศักดิ์ ครับก็จบลงไปแล้วครับ กับชุดนวนิยายล่องไพร ในตอนมนุษย์นาคา ก็เอาไว้พบกันใหม่ในนวนิยายล่องไพรในตอนต่อไปตอนแดนสมิงครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังปักหมุด กับชุดนวนิยายล่องไพรมนุษย์นาคามาตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสุดท้ายครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ปักหมุดก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ